มีความสุขบ่
เฮายินเสียงเพลงเฮาก็เลยฟ้อน
ได้ยินเสียงเพลงแล้วพ่อเลยอดใจบ่ไหว ว้า
แน่ตก
อ้าวอ้าวบัดนี้ฝนตก อืมหมอเฮ็ดน้อยๆนี่เด้ออย่าบังคาคอลูกไว้เด้อ เนี่ยมันเคยกินอยู่บ่
ช่วงเราก็บ่ได้กิน
ให้ลูกในหมากน้ำเจ้าหามันเป็นตะหวานน่ะ
กินโลด
เอาอย่ามันบูดได้กินบ่เบิด
อืมมันบ่บูดดอก
ซุปมะเขือเพิ่น เป็นเฮ็ดกินเก่งได้เอาตัวรอดแหละ แม่นี่ต้องมาแอม มาแอมน้ำลูกทุกมื้อ
น้องซีหวังเด้อว่าหวังจาก
ดี ดีว่าแม่บุญมากินน้ำด้วยบ่ดี
ดี เป็นอะไร
อืม แซ่บ
<laughs> ว่าอีหลีได้
อ๋ออีนี้แหละอืม กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนนำมาเปิดคลิป อยู่เฮือนน้องเมย์แหละมาพบมาเจอกันอยู่นี่โอ้ สิไปทางลูกสาวได้บ่นี้กำลังดังฟืนดังไฟจักสิเฮ็ดกินหยังบุสู่แม่กินมานี่ อ่ะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยให้กำลังใจน้องเพิ่นนี่เด้อเนาะ อ่ะหลังจากนั้นก็สิเลาะเลาะไปนี่แหละ อ่ะ เบิ่งน้องแล้วก็สิเคี่ยวเคี่ยวไป อัปเดตเบิ่งทางเฮือนสาวโมก่อนมีหยังแน่เด้ทางเฮือนเราแล้วก่อนสิไป ไปทางเฮือนสาวโมอยากเบิ่งนะพี่น้องทางเฮือนสาวโมตั้งแต่เพิ่นได้รถลาหรือว่าขึ้นเฮือนขึ้นซ่านทางเฮาก็บ่ได้ไปใกล้เลยมื้อนี้สิพาทาง เอฟ ซี ขึ้นไปเบิ่งทางเฮือนสาวโมนำมื้อนี้อาจังใดกะถ้าว่าในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ อ่ามีทาง เอฟ ซี เพิ่นก็อยาก เออติดตามทางน้องโมอยู่ว่าเป็นจังใดก่อนสิไปก็พูดแหละสิไปหาทางลูกสาวก่อนทางลูกสาวก็ได้ วีวาบวาบอยู่ จะเฮ็ดหยังบุ อืมเฮ็ดหยังเด้สู่แม่กินมานี่ ฮะ เฮ็ดหยังสู่แม่กินลูก
โดยสบายดี
เดี๋ยวสบายดีอีหละเฮ็ดหยังนี่
อันสิเรียนมักเทือสิแม่กิน
ฮะ อีเนียนมะเขือสู่แม่กินเออปิ้งซีน
โดยแล้วก็ปิ้ง ตำบักถั่ว
เออใส่ใส่มะเขือเบิ่งดู
อือดิเส
ใส่ต้มแล้วแหละ
ยัง
อืม ใส่ละ
บ่พอเอาอีกอะ
ว้าไปสิกินหลายแท้อืมอืมอืม คันมีมักหอยเนาะซุปใส่กัน
โดย
อืม มีเห็ดบดใส่เห็ดบดน้ำ เออจังซี่แหละนี่เห็ดบ่เฮาปลูกผักปลูกมีไว้ ส่วนหลายผักหอมมันยังอันนั้นเฮาบ่ต้องลกมันก็ได้เฮาเฮา
โดย
เฮาเด็ดเอาเฮาสอยเอาเด้อ
โดย
เออไว้กินบัดนี้
อัน แม่น้องน้ำใช้น่ะ อันตอนที่ลูกลูกแม่ออกไปซื้ออันแป้งนัวแม่น้องน้ำใสกำลังสิขี่เข้ามา อัน อันหยังก็
แต่ว่าแนวใด
ลูก ผักบัวน่ะหมดแล้วบ่หมดแล้ว
นี่เอาเข้าใจเฮ็ดเห็นบ่ล่ะมีลูกค้าอยากได้พักโอ้แล้วอยากมาซื้อน้ำ
โดยเพิ่นก็เกี่ยวไปคืน
นี่ นี่เจ้าไปขายให้แม่ตู้น้องน้ำใสก็ได้อ้าแม่ซื้อมาเงาะเอาฝากลูกอ่ะ
โดยขอบใจแม่
เออใส่กิน
โดย
อืมเพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่จังซี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตประจำวันของเด็กน้อย คนหนึ่งอยู่โตคนเดียวสู้ๆเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
อ่าบ่เป็นหยัง อยู่คนเดียวก็อยู่โลดมันจังสำบายบ่มีไผมาส่อมาซน
อยู่คนเดียวก็บ่ได้เหงานะคะเห็นหน้าแม่บุญ
เบิ่นี่นี่เบิ่งดูนี่ขนาดบ่ได้ใส่น้ำตาลเด้นี่มุดขึ้นเลยเด้นี่
<laughs>
เอ้ปากหวานตลอด
ปากหวาน
ปากกับใจให้มันตรงกันเด้อ
โดยปากกับใจตรงกันเฮ็ดแม่บุญมายามใด
เออบ่ อืม <laughs> บ่แม่นนะปากเว้าได้บัดใจอืม
บ่ปากกับใจก็คือกัน
เออเอาคือบ่ใส่มะเขือนะ
ยังให้หมอพดก่อน
อ่า บ่พดก็ใส่แล้วแล้วมันจังฮ้อนไปเลย เบิ่งดูค่ะอืมอืมให้อืมอืมพี่มักถั่วโอ้พี่งามงามงาม
ใส่หมกถั่วเลย
อืมเห็นบ่นี่มันออกบ่นี่ระวังงัวแล้วสิกินอีหล่ะเอ้ย
โดย
อ่าอ่าพี่มะคือมักถั่วเฮาบ่อยากตำเฮาก็เนียนกินก็ได้อ่าเพิ่นสิเนียนมะเขือสู่แม่กินมานี่แม่สิทันได้กินอยู่บ่บัดนี้
อ่ากินแม่บุญ
หือ
กิน
ผู้ทางสร้างเพิ่นก็ทางเฮือนน้องมวยผู้เพิ่นติดกะโลอืมเป็นหยังนะ
อีหยังแหละอันนี้นะ
เพิ่นว่าอันไอ้ฟังแม่สิเว้าต้มมะเขือปิดขวัญนี่มันสินานเปื่อยเพิ่นว่า
บ่ปิดบ่
บ่ต้มโลด
ต้ม
บ่พาบ่พาเอาลงหมดหน่วยเลยเออมันจังแซ่บอ่าตามผู้เฒ่าเพิ่นเว้าบ่ให้ปิดขวัญว่าซั่นมันสิต้มเปื่อยง่ายว่าซั่นเดี๋ยวมันสิผิดสูตร
เออ มันสิบ่แซ่บ
แม่นอ่าจังซี่แหละเอาน้ำใส่อีกแน่ต้มใส่เอาน้ำใส่อีกก็บ่ต้องใส่หยังบัดเฮาสิซุปล่ะเฮาจังเอ่อมีน้ำปลาแดกเดี๋ยวเฮาเดี๋ยวแม่สิไปเอ็นพา เอฟ ซี ไปเยี่ยมเฮือนสาวโมกันว่าเฮือนสาวโมนี่มันสิเป็นจังใดตั้งแต่ขึ้นเฮือนแล้วไปนำกันบ่เจ้าอยู่นี่แล้วเอาคือฝนตกปล่อยๆบัดนี้
เสียของกินถามแม่ก่อน
โอ้โดยโดยเบิ่งส่งน้องนี่แล้วลูกยันมันตกเด้ออ่ะป้าป้าพี่น้องไปเบิ่งนำกันสิพาพี่พาน้องไปเยี่ยมยามทางเฮือนสาวโมก่อนตั้งแต่ขึ้นเฮือนขึ้นซ่านแล้วเนาะอ่ามีทางผู้ใหญ่เฮาหรือว่า เอฟ ซี อยากให้ไปเยี่ยมเบิ่งอ้าผู้ทางแม่น้องหมวยฝากเพิ่นซื้อมักต้องสบายดี
โดยสบายด
ป้าผู้น่ะจักพันสิบพัน
ี โดยสิบพัน
เบิ่งเน่บักหลายอ่ะขอบใจขอบใจถึงเมื่อตอนลูกชายอยู่เฮือนขอบใจเด้อ
โดย โดย
โดยโดยอ่ะแล้วสิเข้าไปเล่นน้ำดอก <laughs> ป้าบักต้องสิบพันบ่ต้องไปบืนต้นให้เมื่อยกูตัวเมื่อต้นเอไอ้ต้นก่อนเราอยากกินตำมักต้องเราว่ะซื้อมาให้ในเด้อเราว่ะ อ่ะเดี๋ยวสิไปเฮือนสาวโมก่อนบัดนี้พาพาพี่พาน้องมาเยี่ยมมายามทั้งเฮือนสาวโมก่อน อืมน่าผู้พรเยอะแยะอยู่ ก็เสียอารมณ์ดีแล้วเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย เบิดคำสิเว้าเลย เบิดคำสิเว้าเบิดคำสิว่าเลยบ่ได้เห็น <laughs> ป้าพูนนะ ป้า แม่เจ้าเป็นหยังอันนั้น ฮะ แม่เจ้าเป็นหยังลูกกันนะ ฮะ ป้าเห็ดปีช้างอันนี้ พ่อนเป็นหยังคือพ่อนอ่ะนะ ได้ยินเสียงเพลง วัดสำนี่ ป้าได้ยินเสียงเพลงพากันพ่อนสบายดีแล้วบ่นี่
สบายดี
มนสบายดีแล้วลูก ฮะทุจ้า
ตุจ้าตุจ้า ตุจ้า
โอ้ได้ยินเสียงตู้พ่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ้าเด้อคือได้เฮือนงามแท้บัดนี้ อืม อ่ะตั้งแต่เพิ่นขึ้นเฮือนขึ้นซ่านก็มาเยี่ยมยามเบิ่งอีกมื้อนี้ก่อน ป้าเตอ ระวังเด้อนี่ เบิ่งเบิ่งก่อนสิขึ้นถึงเฮือนเลาะเบิ่งรอบๆอันซาหลอกซาเล้งเพิ่นก่อน ป้าเฮ็ดหยังน่ะอยู่เทิงน่ะ ปัดเฮือน ป้า เด้อเพิ่นจอดติดเลยบ่นี่โม ซาเล้งนี่จอดติดเลยบ่ โอ้จอดติดเลยมันจังเอาออกบ่ได้ พี่พี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ขึ้นเฮือนขึ้นซ่านพู้นแหละเฮาก็บ่ได้มา โอ้ อืม อ่ะอ่ะสิพาขึ้นเบิ่งเทิงเฮือนก่อนบาดนี้ไป้าป้าตามขึ้นไปเบิ่งน้ำกันบาดนี้ ป้าตั้งแต่เพิ่นทาสีก็เฮาก็บ่ได้มาเลย อ่ะไปเบิ่งมาชมมาชมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะขึ้นมาเยี่ยมยามทางเฮือนน้องมนต์ก่อน จ๊ะเอ๋ นั่น อือหือผู้ มีแม่กับแม่ผีบ้ามนเนอะ <laughs> มีแม่กับแม่แบบนี้วันนี้ เบิดคำสิเว้าสิว่าเลยข่อย อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งใช้ได้เฮือนงามนี่แปลนอยู่บ่ อืม โอ้น้ำกินเพิ่น โอ้โหโหโห ข้าวสาร กลางคืนนี่นอนเปิดหน้าต่างบ่
บ่
ปิดเลย อืม
เปิดหน้าต่างได้
หืม ตูดได้
ทำสอง
เป็นจะได้กูคิดนะได้คือว่าพ่อนย่อยๆมีความสุขบ่
เรายินเสียงเพลงเราก็เลยฟ้อน
ได้ยินเสียงเพลงแล้วพ่อนเลยอดใจบ่ไหว ว้า
แน่ตก
อ้าวอ้าวบัดนี้ฝนตกอดใจบ่ไหวม่วนมักม่วน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
สามันมากหกเห็น
เออมาอีกแล้วฝนมาแล้ว อ้าวฝนตกแดดบัดนี้เฮ็ดจังได เฮ็ดจังไดฝนตกแดดบัดนี้อ๋อคือ เออเออเออเบิ่งเรือนซานเพิ่น อืม ลองเต้นใส่แว่นแล้วบ่นี่ว่าคักบ่เจ้าของเต้น ฮะ โอ้เจ้าเฮือนซานเพิ่น อือฮึ มาเฮือนมาซาน เออบ่อนนอนเพิ่น เออปูสองชั้นเลยวะนี่ โอ้ ฟันดีอยู่วะ อืม ไว้ไว้ฝนตกฝนตกพี่น้องไว้ฝนตกเบรกก่อน อ่ะฝนเศร้าแล้วบัดนี้ฝนตกแดดเมื่อกี้นี่ ว้าเตอเตอเตอคักอะไรบัดนี้ อ่ายับไปจับดีเนี่ยนางนะอ่ามันบ่เข้ากล้องได้นี่มันใหญ่โพดนี่ ป้าเตอ จักว่าก็แต่ขึ้นเฮือนหากระปัดมานี่ไปจักบ่ หึปัดอยู่บ่
ก็คือ
อืมทำความสะอาดเอาแล้วเพิ่นเฮ็ดให้เด้อเฮ้ย ยังใส่ได้อยู่บ่อันนี้ฮะแสงอันนี้ฮะยังหุงบ่
ใส่ได้อยู่
อ่าอืม
เพราะว่าบ่มีบ่อนตากแดดเด้
อืมบ่มีวันตากแดดบ่ขึ้นหลังคาใช้ลักหัวพุ่นแหล้ว อืม โอ้งามอีหลีเพิ่นทาสีให้อันนี้ประตูเพิ่นก็ทาเรียบร้อยบ่ อืม ก็จังได้รถก็ได้แล้วบัดนี้ มื้อนี้คือบ่ไปทางใดมื้อนี้
เพิ่นสิเอาผ้าม่านมาให้
โอ้เพิ่นสิรอท่าเบาเสียงบ่มื้อนี้นะเออเอาเพิ่นนัดมื้อนี้
เพิ่นมาติดผ้าม่าน โดย
อืม มอนมอนเอาบ่อันนี้ นี่ กินบ่ กินบ่นี่ นี่กินบ่หมากยังอันนี้ กินบ่ เอานี่ไหมแม่ก็ได้
โดย
อืม ลูกกินเป็นอยู่บ่แล กินลูกละไปจะเอาเขียวกัดมันมียางอยู่หั่น ให้ลูกกินแน่
คำ
มอนเอ้ยลูกกินข้าวกินน้ำอยู่บ่หมู อืมเอามานี่บ่เสียงเสียผักกั้งมา เอาให้ลูกกินแน่แกะให้ลูกเบิ่งได้อย่าเอาในมันให้ลูกได้ เพิ่นอารมณ์ดีฟ้อนได้ยินเสียงตู้ ก็จะได้ได้ยินเสียงมันเลยค่ะบ่ได้เลยว่าใจนี่
มื้ออยากเต้นก็เต้น
เอาไม่อยากเต้นก็เต้น มันนี่นะอารมณ์ดีเป็นพิเศษบ่ หืม ใช่บ่ หืม ใช่บ่ บ่กินได้โมกินบ่เป็นบ่
อืม
ตกป่องเลยฮะ กินลูกอืมบ่ เฮ็ดมันน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวสิคาคอลูก อืม อืมโมเฮ็ดน้อยๆเนี่ยเด้ออย่าบังคาคอลูกเลยเด้อ เนี่ยมันเคยกินอยู่บ่
ช่วงเรากับบ่ได้กิน
ให้ลูกในหมากน้ำเจ้าฮะมันเป็นตะหวานน่ะ
พอเอาน่ะกินหมดในนะ
มึง หืม
กินหมดในได้พอนะ
กินบ่ในเอาคือสิกินได้บ่ในมันกะ
ถ้าเรามันมัน บัดถ้าเรากินลองเบิ่งฟ้าจะเป็นอะไร
เป็นจั่งใด
ปวดหาก
<laughs> เอาไปปลูกเบิ่งดูในมันออกอ่ะ หืม
มันออกจากสวนเขา
อืม ดินไผข้างเจ้า
หนอกเที่ย
อ๋อดินน้องเตี้ย มันเฮือนมีแต่ขี้ฝุ่นตกลงกระลูกเป็นว่ายาก อืม แซ่บบ่ เอาผ้าม่านมาติดมานี่โอ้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 อาอาดีใจน้ำจ้ะข่อยก็แวะขึ้นมาเบิ่งแล้วข่อยก็ได้ บ่ได้มาแต่ดนแล้วหมักเงาะมาฝากนางมนต์บ่แม่นนางมนต์ซ้ำกินมีแต่นางโม <laughs> เห็นบ่มนนางมนต์น่ะบ่ได้กินมีแต่นางโม อ่ามื้อนี้
กะมันกับ
หึ โอ้เพิ่นของไปเอาแขวกัด
กะมันก็ขมนะ
เอ้าเพิ่นบ่ได้เอาแขวกัดกะมันนี่ล่ะ เพิ่นแค่เอามือแกะเอา เนาะไว้ให้ลูกกินแน่ ลูกเจ้าก็กินให้ไว้ลูกแน่ยังทันได้เบิด ไว้ให้ลูกกินแน่เจ้าน่ะใหญ่แล้วให้ลูกกิน เป็นจังได้ความรู้สึกตอนนี้ซุมื้อนี้ รู้สึกใด
ดีใจ ดีใจ
ดีใจ ดีใจหลายอยู่บ่ รถลาก็สิพาลูกขี่เหาะไกลหลายเมื่อวานนี้ไปฮอดไสเมื่อวานนี้
เมื่อ
ฮอดในเมืองพุ่นน่ะเจ้าบ่ย้านลมพัดพาล่มบ่
น่าพอครับ
ค่อยครับ ไปยังในเมือง
ไปหาเก็บกระดาษ
อืมบ่ได้จักกล้องเลยนี่
เราขี้เหงาไปหมด
รถขี้เหงื่อไปเบิด อื
หอยเวลาเพิ่นมาเก็บเอาเลย
ม อืมเพิ่นก็เลยเก็บไปบ่ทันเพิ่นซ้ำ
คันไปเก็บอันนี้ต้องไปแต่เช้าๆไปแต่หาโมงสี่โมง
อ๋อเจ้าก็ไปบ่ได้แล้วจะมีลูก สิไปปลุกลูกไปเลยบ่ซะ กิโลเท่าใดกระดาษเดียวนี้
ยังบ่รู้ยังบ่บ่ได้ถามเขา
อืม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  แต่เก่าเด้ซะ
แต่เขาคือว่า โลละสองร้อย
ฮะสองร้อยหรือสองพัน
สองพันนี่แหละ
อืมแต่ว่าสองร้อยมันจะเช้าได้สิดอก เพื่อสิได้ ห้าโลได้พันหนึ่ง อ่าอ่าอ่าสะค่อยไปก่อนเด้อมนเด้อ
ย้อย
มนสบายดีสบายดีก่อน นบมือ
ถูกยัง
ค่ากินลูกก็ได้ เวลานั่นสอนลูกนำ
สบายดี
<laughs> ลูกสาว คุณน่ะเมื่อกันเด้อ
ย้อย
เมื่อกันเด้อ
ย้อย
ไว้ให้ลูกกินเนี่ยเด้อเจ้าจงไว้ให้ลูกนี่
ส่วนอะไรเขาก็บริสุทธิ์
อืมไว้ให้ลูกลูกเฮาเถื่อมัน หามันก็ฮู้จักห่วงนะฮะ มันก็ฮู้จักห่วงนะฮะหากินเป็นอีกโม คุณน่ะ อืม แกะออกในกาบมันนะอ่ะไปแล้วแวะมาเยี่ยมมันซื้อดอก อืม แวะมาเบิ่งเฮือนงาม โอ้โห ตัว โอ้เพิ่นทาสีเรียบร้อยสีเหลืองวะอันนี้สีหยัง โอ้สีสีไม้สักทองเด้นี่ เหลืองไอ้ไห้อยู่โห อืม โอ้คักอะลิ นี่ประตูกับศาลาเฮ็ดให้คักวันยัง ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
บาย
บาย
บ๊ายบาย
บาย บาย ไปก่อนบัดนี้อ้าตัว อากาศ ฝนตกแดดอันนี้ อืมแวะมาเยี่ยมทางเฮือนน้องโม ก็จะขึ้นเฮือนแล้วก็เลยแวะมามาเยี่ยมมายาม อืม อืม พุ่นละสิกลับไปทางเฮือนน้องเมย์ก่อนบัดนี้ มาทางลูกสาวเฮวันนี้ตำบักทั่ว แหมตามตามมาแต่เฮือนสาวโม แหมเฮ็ดเพชรหลายเด้เอาบักทั่วไม่ใส่นี่
ถั่วนี่ตัวแม่บุญนะ
ตัวตัวในนี่วะ
โดย
เออ
ท้องลูกปลูกเลยนะ
เฮ้จังซี่ล่ะคันปลูกมันก็ได้กินลูกล่ะ
เมื่อเช้านี้เอาตัวของแม่บุญปลูกเมื่อวานเออเมื่ออันมื้อเช้านี้
เอ อ
เอามากินเอ้ามันคิดตามบ่แหละ
หาในอันนะปลูกซ่อนอีก
โดย
หาผ้ามาห้องแหน่ก้นโคกเวลาตำค่ะคันมีกระเบื้องเฮ็ดไว้ซี่บ่ได้เด้นี่
มันบ่แหลก มันบ่แหลก
บ่แรกเราก็ต้องหาแนวมาห้องก้นคก
เอาอันนี้บ่พอ
ใส่จักหน้อยผงนัวอย่าใส่หลาย แม่ยังผมหล่นอยู่ อ่าพอ อยู่คนเดียวสบายเฮาบ่เฮ็ดหกเพื่อนก็บ่หก
เลย
เอามีดลูกเพิ่นบ่ให้หยิกอ่ามีดมีเฮาต้องใช้มีด อ่าเพิ่นกำลังลงมือตำหมักถั่วเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเอาบักนาวไปเลย
อืมไปไป แบกกันเด้
เป็นจั่งซี้
ขออย่างเดียวแม่บุญบ่เค็ม บ่เค็มคือกินได้
นัว นัวนัว
หึ บ่วงคนอยู่สั่นสั่นฟ้ามันก็เปื้อนเบิดแต่ตัว <laughs> อ่ะพี่น้องไว้ค่ะเบิ่งตอนกินเล็กๆน้อยๆเนาะ แค่กินข้าว เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เรื่องแล้วอยู่คนเดียวเก่งแล้ว
เลย พอละสนิ
อืมเอาพอดีแซ่บนะเฮ้ย มันเด่นกับบ่สุกจักเทื่อเนาะ
เล่นตั้งแต่หึงเลย
อืม อืมอ่ะอ่ะไปพอกันตอนกินเด้อบัดนี้อ่ะอ่ะเรียบร้อยมามามาเด้อกินข้าวกินน้ำน้ำกันมานี่
เด้อป้าลุงขอแบ่งเขาแล้วนางวุ้นป้าแม่บุญ
อ่ะอ่ะมามา โอ้มะเขือดิบเด้อลูกเอามาล้างเด้อบ่อ่ะนะ
เคยดินะล้างแล้วล้างมื้อเช้า
อืมมากินกับตำมักถั่วมามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน มามาบัดนี้ได้เวลา นี่ตำมักถั่วสีมือลูกสาว ปิ้งชิ้นหมูสีมือลูกสาวอ่า มามาพี่น้องมากินน้ำกันเอาไว้กินแรงแค่ไหนลูกละ
กินแล้ว
เบิดเอาบ่สีหมูนี่
ยัง
อันนี้ไว้ให้เจ้ากินแรง
สุกอยู่บ่น่ะ
หืม ติ๊บข้าวแม่ได้ลูกโอ้ตั้งอยู่โต๊ะไปเอาไป ไม่ซื้อบ่ได้กิน มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกินปลาน้ำกันกินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมถ้วย มาสิแหละพอได้ให้น้องเพิ่นมีโมเนี่ย โอ้กินมะเงาะใส่ตู้เย็นไว้ ขออนุญาตนะ
แซ่บอยู่บ่เด้
<laughs> มามา แซ่บบ่แซ่บก็กินไปนี่แหละ คือบ่แบ่งไว้
บ่ กินโลด
เอาอย่ามันบูดได้กินบ่เบิด
อืมมันบ่บูดดอก
ซุปมะเขือเพิ่น เป็นเฮ็ดกินเก่งได้เอาตัวรอดแหละ แม่นี่ต้องมาแอม มาแอมน้ำลูกทุกมื้อ
มันสิหวังเด้อว่าเหมือนจากวะ
ดี ดีว่าแม่บุญมากินน้ำด้วยบ่ดี
ดี เป็นอะไร
อืม แซ่บ
<laughs> ว่าอีหลีเด้
อ๋ออีนี้แหละอืม เดี๋ยวว่าดังเด้อพี่น้องยัน <laughs> เพิ่นสิเสียใจ
เป็นอะไร จาง
แซ่บแซ่บ
จางยังเกาะ
แซ่บ อื
<laughs>
ม
เบิ่งดูสิหมูนะ อร่อยไหม
เบิ่งสิหมูแบบ อืมแซ่บแซ่บแซ่บอืม ถือว่า เอาตัวรอดได้เฮ็ดกินก็แซ่บ แบบบ่อดบ่หิวน้องเพิ่นอยู่ได้แบบนี้ อืม มะพริกมะเขือมีพอกินพออยู่ ถือว่า ผู้ ดีใจแล้วแม่เหรอ
ธรรมชาติ
อืมอยู่แบบนี้แหละ กินเพื่ออยู่บ่ได้อยู่เพื่อกินพี่น้อง อยู่คนเดียวก็ซีนหมู โลนึงก็จนลืม อยากแห้งที่สุดชุบในตอนนี้คือหยังนอกจากอันนี้แบบคิดอยาก
คิดว่าอ๋อ
คิดบ่ออกเลย คิดบ่ออกก็บ่ต้องคิด
<laughs> เนี่ยแต่มะเขือนี่ก็กินแต่มะเขือแล้ว
<laughs> ตัวเองเฮ็ดหยังบ่เป็นแล้วติ
โดย
มีแต่มะเขือกับมันมะถั่วบ่
โดย <laughs> ถ้าสิเข้าป่าก็หาแต่เห็ดกับหน่อไม้แหล้ว
<laughs> กันอยู่ในเดินก็มีแต่มะพริกกับมะเขือ
<laughs> โดย
ดีแล้วอยู่ในเดินยังมีอันนี้ถือว่าบ่อดได้เวลาหิวมากเออเอามะเขือมาตำ
แม่ลองซีมึงตัวสีม่วงนะ
ฮะ
มักสีม่วงนะ
สีม่วงบ่
โดย แซ่บปะ
กินมะเขือกับชุบมะเขือ <laughs> ลูกสาวนี่กินให้ครับ พริกมะเขือมาให้แม่กินกับมะเขือ
อืม
หืม
แซ่บนะ อยากตัวเอง
มามา ก็ว่าแซ่บอยู่ซ้ำนี่แหละ
เอาถ้าเอากินเค็มได้มันสิเป็นอันนั้นเนาะ
พอมากินเค็มกินเค็มบ่ดี แม่แม่มะเขือให้ได้กินบ่เบิดมันสิบูด
กินแหละ กินกินไม่ได้แหละ
จกและอัดเอาติดเขามันวันมันตึก
เมื่อวานเนี่ยกินแกงเห็ด ไอ้บุญออกไปปุ๊บเนาะ กินอีก
มันเขาแซ่บบ่
<laughs> เลย แล้วก็จงไว้ ตอนกลางคืนกินอีก
อืม รถเพิ่นมาส่งผ่าม่านเจ้าโม
เออ อ่อนเนาะจะ จะบ้อง จะมะเขือกินกับมะเขือ
มะเขือเพิ่นกินกับมะถั่วพี่ อ๋อฝีมือลูกสาวแซ่บเลย
มื้อแลงนอนหลับโลด
เรื่องละ
ได้ยินแม่ย่องแบบนี้
จะก้าวนอนบ่รับบ่
แล้วก็กะอืม
หืม เป็นไง
อืม ตอนเห็นมือเห็นของกินน่ะก็นอนหลับเด้
บอก
แม่วุ้นย่องตลอด
อืมแซ่บมาก คันบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บอ่ะ
โดย
ให้เค็มก็ว่าเค็ม จางก็ว่าจางแซ่บก็ว่าแซ่บ แม่อิ่มมาได้
แม่คือกินข้าวหน่อยแท้
อย่าลูกบ่อิ่มเด้
อืมแม่ก็กินหลายๆเนาะ
อืม กินข้าวพิงไผ่มั้งครับ
เพราะ
มากินเป็นหมู่เพิ่น การคือไปอยู่กินน้ำก็จะเครียดอีกแล้วแม่ เพิ่นเฮ็ดกลุกกุกกัวอยู่แม่ว่าสิเมื่อแล้วนะ เฮ็ดได้ฮะ
แบบแบบว่าเลยเนาะยันยันแม่เมื่อเด้
แม่ว่าบ่เฮ็ดแม่สิเมื่อแล้ว
บ่นะแม่บ่พาวบ่พาว หากินก่อน ปิ้งหมูนี่ก็คือเพิ่นขายอยู่ตลาดเนาะ
โอ้ยย่องเจ้าของอยู่เด้อ แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
อ่ะ อิ่มเลยพี่น้องเอ้ยสิปะให้น้องเพิ่นกินสำหรับแม่นี่สิยาก่อน อืม พ้อกันในคลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อเนาะ คลิปนี้ขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่ติดตาม รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาขอบคุณขอบคุณที่ให้กำลังใจทางแม่บุญและก็น้องเมย์บุญขอบคุณทาง เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพาจากไปก่อนขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อแต่ว่าในคลิปนี้ หากเหตุผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเบิดสุขุสุคนไปแล้วพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย
สบายดี